สวัสดีลูกทัวร์ทุกท่าน ไกด์ชื่อไกด์วี วันนี้ไกด์จะพาลูกทัวร์ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง และเป็นเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่สำคัญ โดยมีผลิตภัณฑ์ที่มวลรวมของจังหวัดมีมูลค่าเป็นอันดับ 3 ของประเทศ และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เคยมีชื่อเสียงในฐานะแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่ไม่มีอำเภอเมือง และนิยมเรียกกันว่ากรุงเก่า พระนครศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรสยาม มีระยะเวลา 417 ปี นับตั้งแต่พ.ศ. 1893 จนกระทั่งเสียกรุงให้แก่พม่าในพ.ศ. 2310 พระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาราชธานีใหม่ขึ้นที่กรุงธนบุรี กรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้กลายเป็นเมืองร้าง ยังมีผู้คนที่รักในถิ่นฐานเดิมอาศัยอยู่และมีราษฎรที่หลบหนีเข้าไปอาศัยในป่ากลับเข้ามาอาศัยบริเวณรอบๆเมือง และรวมตัวกันเป็นเมือง จนทางการยกให้เป็นเมืองจัตวาเรียกว่าเมืองกรุงเก่า ตราประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นรูปปราสาทสังทักษิณาวัตรใต้ต้นหมัน ภายใต้รูปปราสาทมีคำว่าอยุธยา คันธงมีแถบสีเหลืองและสีฟ้าสองแถบ คำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลกค่ะ และสถานที่ที่เราจะพาลูกทัวร์มานะคะ คือวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ วัดพนัญเชิงวรวิหาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหารแบบมหานิกาย มีจุดเด่นสำคัญคือพระพุทธไตรรัตนายก หรือหลวงพ่อซามปอกง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และได้รับการรักษาบูรณะอย่างดีมาจนถึงปัจจุบัน ภายในพระอุโบสถวัดพนัญเชิงประดิษฐานพระพุทธไตรรัตนายก เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่ได้รับการเคารพบูชาทั้งในหมู่คนไทยและคนจีนมาอย่างยาวนาน ก่อนที่ไกด์จะพาลูกทัวร์ไปชมวัดนะคะ เรามารู้ประวัติคร่าวๆของวัดพนัญเชิงกันก่อนค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัดพนัญเชิงนะคะ ตามพงศาวดารเหนือระบุว่าผู้ที่สร้างวัดพนัญเชิงคือพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ซึ่งในยุคก่อนวัดแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าวัดพระนางเชิง ซึ่งมีที่มาจากตำนานเล่าว่า พระนางสร้อยดอกหมาก พระราชธิดาบุญธรรมในพระเจ้ากรุงจีนได้เดินทางมาอภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งและได้เสียชีวิตลง จึงมีการจัดพระราชพิธีศพขึ้นที่บริเวณที่ตั้งของวัดพนัญเชิง พงศาวดารเหนือบันทึกไว้ว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้ง กษัตริย์ผู้ครองอโยธยาก่อนราชวงศ์อู่ทอง ได้สร้างขึ้นที่บริเวณพระราชทานเพลิงพระศพ พระนางสร้อยดอกหมาก ซึ่งยกให้อภิเษกกับพระเจ้าสายน้ำผึ้ง เมื่อกลับจากรับตัวพระนางจากเมืองจีน พระเจ้าสายน้ำผึ้งได้รับสั่งให้พระนางรออยู่ที่เรือพระที่นั่งก่อน จะทรงจัดขบวนมารับเข้าวัง แต่พระองค์มิได้มารับตัวว่าที่อัครมเหสีด้วยองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากจึงไม่ยอมขึ้นจากเรือ เป็นอย่างนี้ถึงสองครั้ง พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงรับสั่งสัพยอกทั้งสองครั้งว่า เมื่อไม่ยอมขึ้นก็จงอยู่ที่นั่นเถิด ด้วยความน้อยพระทัย พระนางสร้อยดอกหมากจึงกลั้นพระทัยจนถึงขั้นสวรรคตทันที จึงเป็นที่มาของชื่อวัด วัดพระนางเชิง ซึ่งในปัจจุบันภายในวัดได้มีตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก สถานที่ซึ่งประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก หรือที่ชาวจีนเรียกว่าจูแซเนีย วัดพนัญเชิงเคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการบูรณะพระพุทธรูปประจำวัดพนัญเชิงขึ้นใหม่หมดทั้งองค์ รวมทั้งอาคารอื่นๆโดยรอบ ทำให้วัดพนัญเชิงมีสภาพดีมาจนถึงในปัจจุบัน ต่อมาพระพุทธรูปประจำวัดพนัญเชิงนะคะ คือพระพุทธรูปไตรรัตนายก หรือที่เราเรียกกันว่าหลวงพ่อโตซัมปอกง ตามพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตได้กล่าวไว้ว่า ได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปพระเจ้าพะแนงเชิงหรือหลวงพ่อโตขึ้นในพ.ศ. 1867 ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง 26 ปี เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ มีขนาดหน้าตักกว้าง 14.20 เมตร สูง 19.20 เมตร นับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานภายในพระวิหารใหญ่ ซึ่งสร้างขึ้นในภายหลัง เสาเขียนสีลายพุ่มข้าวบิณฑ์ ก้านแย่งสีแดง หัวเสาประดับปูนปั้นรูปบัว กลุ่มกลีบซ้อนกันหลายชั้น บานไม้แกะสลักลอยตัวเป็นลายก้านขดยกดอกนูนออกมา ผนังทั้งสี่ด้านเจาะช่องบรรจุพระพุทธรูปจำนวน 84,000 องค์ เท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ เรียกว่าพระงั่ง นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปที่สำคัญอีก 3 องค์ คือ พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ทำจากทองสำริด หน้าตักกว้าง 3 ศอก สูง 4 ศอก มีสีทองอร่ามใสเห็นเป็นเงาชัดเจน องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยา หน้าตักกว้าง 4 ศอก สูง 5 ศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย มีสีออกแดงๆ หน้าตักกว้าง 3 ศอก สูง 5 ศอก กล่าวได้ว่าพระพุทธรูปทองและนาค เพิ่งค้นพบว่าเป็นพระทองและพระนาค เนื่องจากแต่เดิม พระพุทธรูปทั้งสององค์ถูกฉาบด้วยปูน สาเหตุมาจากก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกบุกพระนคร คนสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองและนาคจะถูกขโมย หรือถูกเผาเอาทองไป จึงฉาบเคลือบด้วยปูน และปั้นปูนเมื่อปูนยังไม่แห้งเป็นลายจีวรและลักษณะต่างๆ เช่น ปั้นเป็นรูปพระพักตร์ พระเกศา เพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่ทองและนาค จนกระทั่งในภายหลังมีผู้ไปค้นพบ เนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกมาและเห็นเนื้อภายในเป็นเนื้อทอง จึงนำมาประดิษฐานภายในพระอุโบสถของวัด ส่วนวิหารเซียนเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าวิหารหลวง แต่เดิมมีภาพจิตรกรรมฝาผนังงดงามทั้งสี่ด้าน แต่ถูกโบกปูนปิดเมื่อคราวปฏิสังขรณ์ มีศาลาการเปรียญเป็นศาลาไม้ทรงไทย หน้าบันประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ มีภาพพุทธประวัติบนผ้าติดไว้ที่เขือ ลงพ.ศ. 2472 กำกับไว้ ภายในมีธรรมมาสน์เป็นลวดลายสลักแบบรัตนโกสินทร์สวยงาม เวลาเปิดปิดทำการของวัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นค่ะ การซื้อบัตรเข้าชมวัดนะคะ คนไทยเข้าชมฟรี ส่วนชาวต่างชาติเสียค่าเข้าชม 20 บาทค่ะ ต่อมาเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับวัดพนัญเชิงที่ควรรู้นะคะ วัดพนัญเชิงจะมีการจัดงานประจำปีที่สำคัญถึง 4 งาน ได้แก่ งานมหาสงกรานต์ งานสรงน้ำ งานห่มผ้าถวายในวันแรม 8 ค่ำเดือนเมษายน งานเทกระจาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย มีงิ้วและมหรสพมาแสดง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่างานงิ้วเดือนเก้า และงานสุดท้ายคืองานตรุษจีน จะมีการเปิดวิหารหลวงเพื่อให้นมัสการหลวงพ่อโตถึง 5 วัน 5 คืน มีแพสำหรับให้อาหารปลาริมแม่น้ำป่าสักด้วยค่ะ ค่ะ เราก็ขอจบทริปทัวร์แหล่งท่องเที่ยววัดพนัญเชิงวรวิหารไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ